ฟลุค-ปุ๊กปิ๊ก วางแผนชิงเศียรนาค เต๋า-ต่อ เสียท่าโดนหลอกใน ขุมทรัพย์ลำโขง เพราะเศียรนาคจึงเกิดการต่อสู้แย่งชิงกันหลายฝักหลายฝ่ายมารุมมาตุ้มในละคร ขุมทรัพย์ลำโขง ทางช่องแปดล่าสุดดาวร้ายเขี้ยวลากดินอย่าง เต๋าสมชายวางแผนล่อหนุ่มฟลุกจิระและสาวปุ๊กปิ๊กนอนเนนเอาชัน แต่กลับถูกแผนซ้อนแผนสุดลวงโดยฉากที่ว่าเป็นตอนที่เหไมโลอี้ปุ๊กปิ๊กที่ปลอมตัวเป็นสาวแขกรออยู่ในมุมมืด ราชสีห์เต๋าสมชายเห็นเศียรนาคก็รีบคว้าขึ้นมาแต่แล้วก็รู้ว่าเป็นของปลอมเลยฟาดเศียรนาคแต่เหไมโลอี้รีบปิดประตูขังแล้วปล่อยแก๊สพิษประตูเด้งออกเหไมโลอี้ กระเด็นด้วยแรงดันแก๊สบรมชัยฟลุกจิระที่ดักรออยู่ก็ชิงเศียรนาคของจริงไปแต่เจอพลังเศียรนาคที่รุนแรงมากทำให้บรมชัยสลบ ปักหลักถ่ายทำที่อาคารร้างแห่งหนึ่งเป็นฉากช่วงชิงเศียรนาคอีกแล้วแต่ครั้งนี้ไม่เน้นบูแอคชั่นแต่เป็นการชิงไหวชิงพริบเหยื่อครั้งนี้เป็น เต๋าดาวร้ายตัวพ่อด้านปุ๊กปิ๊กวันนี้มาในมาดสาวแขกจนโดนแซวว่าสวยผิดหูผิดตาส่วนฟลุกก็ใส่สุดลอยอยู่คนเดียวแต่เจ้าตัวกลับไม่รู้สึกเท่ เอาจริงอยากถอดซัดด้วยซ้ำเพราะอากาศในโกดังทั้งร้อนทั้งฝุ่นกระจายจนฟลุกแซวตัวเองหล่อไม่ดู location เลยเราถ่ายจริงเริ่มที่ปุ๊กปิ๊ก ลงจากรถเดินเข้าตึกไปก่อนเต๋าและลูกสมุนคือต่อเรืองฤทธิ์เดินตามมาติดพรเศียรนาคก็รีบเข้าไปคว้าพอรู้ว่าหลงกลเต๋า ก็โมโหทุ่มทิ้งกระจายทันใดนั้นประตูถูกปิดล็อกและมีแก๊สปล่อยออกมาเต๋าหยิบอีกเศียรมาปล่อยพลังจนประตูกระเด็นไปถูก เตไม่ลงจนกระเด็นเมื่อเต๋าออกมาก็เจอฟลุกที่ดักรออยู่แย่งเศียรนาคไปแต่สุดท้ายตัวเองก็หมดสติ ศึกนี้จะลงเอยอย่างไรตามชมคืนนี้หนึ่งทุ่มทางช่อง แปด